ต้นเราก็เข้ามาดูพื้นที่จริงแล้วที่มีประเด็นในโลกโซเชียลนะครับเบื้องต้นก็ได้มีคำสั่งระงับตั้งแต่วันนี้ครับผมและทางเจ้าของรีสอร์ทเองก็ได้เซ็นรับทราบแล้วครับผม
เบื้องต้นตรวจสอบเนี่ยเป็นที่ที่ของอะไรครับผม
พื้นที่ในแสมสารนะครับถึงได้บอกว่าขึ้นอยู่กับกรมธนารักษ์แต่ก็จะต้องมีหน่วยงานเกี่ยวข้องคือกองทัพเรือเป็นผู้ดูแลมันจะมีกฎหมายเรื่องความมั่นคงเข้ามานะครับทางอบตเราก็จะต้องทำงานร่วมกับกองทัพเรือทั้งนี้ทั้งนั้นเองเราก็จะต้องไปในทิศทางที่สอดคล้องกันครับเพราะว่ากฎหมายบางอย่างมันอาจจะไม่ไม่มีอำนาจเต็มนะครับพูดง่ายๆทางทางอบตไม่ได้มีอำนาจเด็ดขาดทั้งหมดก็ต้องอาศัยความร่วมมือเพราะว่าปัญหาตรงนี้พื้นที่มันเป็นพื้นที่ที่ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องของเอกสารสิทธิ์เป็นปัญหาที่เรื้อรังมาสักพักหนึ่งแต่ก็ในเบื้องต้นเราก็พยายามจะร่วมกันแก้ไขในระยะยาวเพราะไม่ฉะนั้นเองมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อยู่เรื่อยๆ
ทางเจ้าของเนี่ยเป็นคนในพื้นที่หรือคนนอกพื้นที่ที่มาทำกิจการ
ที่สอบถามนะครับก็รู้สึกว่าจะเป็นคนที่เขาเข้ามาอยู่ในพื้นที่สักระยะแล้วครับใหญ่ๆแล้วนะครับเขามาอยู่ในแสมสารก็มาทำธุรกิจแล้วเขาก็เกิดมีการขยายธุรกิจที่ที่เรารู้ข้อมูลเบื้องต้นนะก็เลยมีเรื่องของเข้ามาอยู่พื้นที่ตรงตรงพื้นที่นี้แต่ตรงนี้ที่มาที่ไปเรื่องที่ดินมายังไงอันนี้เราก็จะต้องลงลึกแบบที่บอกนะครับเบื้องต้นเราต้องสั่งระงับก่อนแล้วเราก็จะลงตรวจสอบในเชิงลึกอีกทีครับ
เป็นชาวต่างชาติใช่ไหมครับเห็นว่าเป็นชาวต่างชาติ
เมื่อกี้ที่เราเจอก็ยังไม่มีต่างชาตินะครับที่เราเจอก็ยังเป็นคนไทยอยู่ครับ
ถ้าอย่างนี้ถ้าสมมติว่าเป็นที่ของกองทัพเรือเนี่ยเราไม่สามารถไม่ให้เข้าเลยอะไรอย่างเงี้ยไหมหรือว่าต้องยังไง
ที่กองทัพเรือเนี่ยครับอย่างที่บอกครับปัญหาที่ดินแสมสารมันเรื้อรังมานานครับมันยังไม่ได้ออกเด็ดขาด หมายถึงว่าก็ทางฐานทัพเรือกับทางเราพยายามร่วมแก้ไขปัญหาเรื่องที่ดินกันอยู่เพราะฉะนั้นเองเราไม่อยากจะมีประเด็นในเรื่องเหมือนในอดีตที่เคยมีประเด็นดังกล่าวเพราะว่ามันจะทำให้ผลกระทบต่อชุมชนและประเทศมากเพราะว่าการขัดแย้งกันระหว่างชุมชนกับกองทัพนี่เป็นเรื่องที่ไม่ดีก็เลยมีแนวทางที่ว่าจะร่วมแก้ปัญหาอย่างไรตรงนี้แล้วเผอิญมันมีเรื่องของรีสอร์ทอะไรต่างๆซึ่งเราบอกได้เลยว่าตำบลแสมสารเรามีปัญหาเรื่องใบอนุญาตมาโดยตลอดเพราะว่าที่ดินเรายังไม่ตกผลึกแบบที่บอกครับทางนี้เองก็อยากจะให้ทางกองทัพเรือกับเราเนี่ยช่วยกันแก้ไขปัญหาให้มันถูกต้องเพราะว่าอำนาจเต็มแบบที่บอกไม่มีกฎหมายตัวไหนที่เราจะสั่งได้ชัดเจนบางทีสั่งไปก็บางที เรื่องของชุมชนวิถีชุมชนมันกระทบไปหมดครับเราเราเป็นผู้นำก็จริงแต่เราไม่สามารถใช้กฎหมายไปบีบชุมชนได้ ต้องแก้ไขเป็นเคส by เคสไปด้วยครับ